ทีดีสีแดงครับผม เดี๋ยวมาตีลูกคอกกัน มาชมกันว่ากี่ไม้มันจะกัด เรียบร้อย ไม้เดียวครับ โอ้โห ตัว นี่ มาแล้วครับคุณผู้ชม แป๊บหนึ่ง นี่นะ ผลงาน TD นะครับผม อันนี้ก็เป็นแม่คอก TD สีแดง เนี่ย ตัวไม่ใหญ่นะครับผม แต่ก็เต็มเต็มปาก นี่ฝากไว้ด้วยครับผม TD มากกว่าคำว่าคุ้มต้อง TD เท่านั้นครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวจะปล่อย เรียบร้อยแล้ว สุดยอดครับผม